สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Harley-Davidson Tri Glide Ultra 2025 รถมอเตอร์ไซค์3ล้อที่ออกแบบมาสำหรับการท่องเที่ยวระยะไกลอย่างแท้จริง Tri Glide Ultra 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee 8 เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน 114 ที่ให้แรงบิดสูงถึง 165 นิวตันเมตรทำให้การขับขี่มีพลังและราบรื่น แม้จะบรรทุกสัมภาระหรือมีผู้โดยสารเพิ่มเติมก็ตาม การออกแบบของ Tri Glide Ultra 2025 มีความโดดเด่นด้วยสไตล์ที่ทรงพลังและทันสมัย การตกแต่งด้วยสีดำบนล้อและเครื่องยนต์เพิ่มความดุดัน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีพิเศษอย่าง Mystic Shift ที่เปลี่ยนสีได้ตามมุมมองและแสงสว่าง สำหรับความสะดวกสบายในการเดินทาง Tri Glide Ultra 2025 มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนระดับพรีเมียม และแฟริงแบบ batwing ที่มีช่องระบายอากาศแบบ split stream ช่วยในการจัดการกับลมและสภาพอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเทคโนโลยีและความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้ หน้าจอสัมผัสขนาด 6.5 นิ้วรองรับระบบนำทางการเชื่อมต่อบลูทูธเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนและระบบเสียงระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและระบบเบรก ABS ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระ Tri Glide Ultra 2025 มีพื้นที่เก็บของรวม 6.8 ลูกบาศก์ฟุตทั้งในส่วนของกระเป๋าหลังและคิงทัวร์พักเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกหรือสัมภาระอื่นๆ ได้อย่างเพียงพอ ในส่วนของราคาจำหน่าย Harley-Davidson Tri Glide Ultra 2025 มีราคาเริ่มต้นที่ 37,999 ดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งประมาณ 1,200,000 บาทไทยอย่างไรก็ตามราคาจำหน่ายในแต่ละประเทศอาจแตกต่างกันไปตามภาษีและค่าธรรมเนียมอื่นๆ สำหรับผู้ที่สนใจในประเทศไทยควรติดต่อผู้แทนจำหน่าย Harley-Davidson อย่างเป็นทางการเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาและการสั่งจอง เนื่องจากราคาจำหน่ายอาจแตกต่างจากราคาสากลตามปัจจัยต่างๆ สรุปแล้ว Harley-Davidson Tri Glide Ultra 2025 เป็นมอเตอร์ไซค์3ล้อที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและสไตล์ที่โดดเด่นเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวระยะไกลและผู้ที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่าง ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ